พณท่านดร.มิเรียม สปิเตรี เดโบโน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมอลตา กรุงวาเลตตา ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมอลตา ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมอลตา ตลอดระยะเวลา 4 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกัน ประเทศของเราทั้งสองได้เจริญสัมพันธไมตรีอันดีมาโดยตลอด บนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจ และความเคารพยกย่องซึ่งกันและกัน ประเทศไทยมุ่งมั่นที่จะร่วมมืออย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นกับสาธารณรัฐมอลตา เพื่อแสวงหาโอกาสใหม่ๆ ในการกระชับความร่วมมือที่มีต่อกัน โดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุน การท่องเที่ยวและวัฒนธรรมให้แน่นแฟ้น เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว